Facebook Reels ช่วยเพิ่ม Engagement ให้กับเพจ จริงหรือเปล่าครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Seemywish นะครับ หลังห้องอบรมวันนี้เราจะมาพูดถึง Facebook Reels หรือฟังก์ชันที่ Facebook เข็นเข้ามาสู้กับ TikTok นั่นเองนะครับ แต่จะพูดถึงในส่วนของการใช้ในเพจนะครับ ขออนุญาตยกตัวอย่างเพจตัวนี้นะครับ คือเพจเที่ยวเถอะคอนยกนะครับ ที่เห็นอยู่ในนี้ การสร้าง Facebook Reel ก็คือตรงนี้ครับคลิป Reels ต้องอธิบายนิดนึงนะครับ คลิป Reel ของเพจกับของส่วนตัวแยกกันถือว่าเป็นคนละ channel กันนะครับ เราสามารถสร้างคลิป Reel ได้ด้วยการกดปุ่มนี้ ซึ่งก็จะเข้ามาสู่กล้องและเราก็จะสามารถอัปโหลดคลิป Reel ต่างๆ ได้ คล้ายกับ TikTok แอปคู่แข่งเลยครับ แต่ณตอนนี้เราจะมาดูกันว่าคลิป Reel ที่เพจโพสต์ลงไปนั้นช่วยให้เพจมี engagement เพิ่มขึ้นไหม หรือทำให้มีผู้ติดตามเพจเรามากหรือน้อยยังไง วิธีการเข้านะครับ ณตอนนี้ผมก็รู้แค่ว่าวิธีเข้าเนี่ยเราไม่ถ้าจะดู Channel Reel ของเพจนะครับ ผมรู้วิธีเดียวก็คือหนึ่งครับ เราต้องหาคลิป Reel ที่เพจเราโพสต์ครับ จากนั้นกดดูคลิป หลังจากนั้นครับ ด้านล่างซ้ายนะครับ ด้านล่างซ้ายจะมีชื่อช่องเราอยู่ เราจะสามารถกดเข้าไปเพื่อดูภาพรวมของคลิป Reel ที่เพจเราเคยโพสต์ครับ ว่าแต่ละคลิปมีการถูกรับชมไปแล้วกี่คลิปกี่ครั้งกี่ครั้งนะครับ ในแต่ละคลิป ซึ่งเราก็จะสามารถดูจากตรงนี้ ก็จากที่เห็นนะครับ ถ้าดูจากตัวอย่างนี้ คอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวที่เป็นวิวธรรมชาติจะได้รับการสนใจได้รับการรับชมมากกว่าคอนเทนต์ที่เป็นรูปแบบอื่นๆนะครับ ซึ่งคลิป Reel อันนี้นะครับ จะไปแสดงสำหรับทุกคนที่สนใจเนื้อเรื่องเกี่ยวกับคลิปของเราไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ติดตามของเพจนะครับ ก็หลังจากลองใช้มาประมาณ หนึ่ง เดือน จากเพจเที่ยวเถอะคอนยกที่เป็นตัวอย่างนี้นะครับ ก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากนะครับ หลังจากที่เราลองปรับโพสต์คลิป Reel เป็นประจำ ดังนั้นก็อาจจะไม่ใช่ข้อสรุปนะครับ เป็นความคิดเห็นที่จะบอกได้ว่า ถ้าเพจยังไม่เคยทำคลิป Reel นะครับ หรือโพสต์ Reel ลงในคอนเทนต์ของเพจดูอย่างตัวอย่างแบบนี้นะครับ การโพสต์ลงเพจก็อาจจะช่วยให้เราสามารถเพิ่มผู้ติดตามหรือเพิ่ม engagement สำหรับเพจได้เป็นอีกทางหนึ่งนะครับ ที่เครื่องมือใหม่ๆที่เรามีกัน ก็คลิปนี้ก็เล่าสั้นๆเท่านี้ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ถ้าชอบก็กดติดตาม กด Subscribe Channel Seemywish ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ